วันนี้เราจะมาเล่นแป้งโด ที่มันเขียนว่าเพโดนะคะ ราคาก็ สี่สิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะ นะคะ นี่ค่ะ พอเราแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเหมือนดินน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ยืดได้นิดเดียวค่ะ ไม่เหมือนสลามนะคะ จะเหนียวนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรานี้เราจะมาปั้นเป็นรูป หนอนกันนะคะ นี่ค่ะ นิ่มมากค่ะ แต่อย่าให้ตกดินนะคะ ถ้าตกกับพื้นแล้วมันจะเป็น ก้อนหินติด ตรงนี้หรือว่าทรายหรือว่าเส้นผมต่างๆนะคะ อย่าให้ติดนะคะ ถ้าติดให้รีบออกนะคะ เดี๋ยวมันจะติดแล้วมันจะออกไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ แป้งโด จะอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่ เป็นสีชมพูเนาะก็เห็นกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นวงกลม สี่ ลูกแล้วเรา พอทำเสร็จเดี๋ยวเรามา ดูกันว่า ทำขั้นตอนต่อไปทำยังไงค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็ทำเป็นสีสีลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาต่อกัน นะคะ นี่ค่ะ พอเราต่อกันจะได้แบบนี้ค่ะ
เนี่ยเอาอะไรเนี่ยขนมใครเนี่ยเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งนี่
อ่า เดี๋ยวเรามาปั้น หนวดกับตามันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เป็น ลูกลูกตามันแล้วนะคะ เราซื้อมาแต่สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ
แบบนี้
ลูกตาปั้นเป็นเท่าๆกัน นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาต่อกันอย่างนี้นะคะ ต่อกันนี้แล้วไปติดที่หน้าของมันเลยค่ะ
นี่อะไร
นี่ค่ะ เราก็ใส่ตามันลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำหนวดก็คือ ปั้นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะ เป็นหนวดมันค่ะ นี่ค่ะ หนวดมัน เดี๋ยวเราก็มาดูตอนทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เป็นแล้วเป็นตัวหนอนมีหนวดด้วยมีตาด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำเท้ามันนะคะ เท้ามันก็คือ เอาออกมาแค่นิดเดียวค่ะ แค่นี้ แล้วเราก็ปั้นยาวๆเหมือนหนวดมันค่ะ ให้ยาวประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็หักตรงปลายมัน นี่ค่ะ เราจะทำสี่อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ มีเท้าด้วย มีหนวด มีตาด้วย นะคะ เดี๋ยวเราก็ทดสอบวางกันตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เป็นรูปตัวหนอน จะใช้แป้งโดนนะคะ วันนี้ก็ขอลากับตัวหนอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ